นี่ก็สุดกำลังอำเภอ
ครับเกรดสี่
กบิน รัฐจีนครับ ครับเส้นสามศูนย์สี่จากข้างหลัง แยกเข้ามาจากฉะเชิงเทราครับแยกเข้ากบินครับ ความเร็วก็วิ่งปกติครับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็จะเข้าอำเภอศรีมหาโพธิ์ แล้วก็เข้ากบินนะครับ ทางก็สี่เลนนะครับ ก็เป็นทางเก่าเนาะที่ทำมานานแล้วก็อาจจะมีรอยปะรอยอะไรบ้าง ก็ก็จะวิ่งสบายครับไม่ แต่ระวังรถบรรทุกครับรถใหญ่เยอะนะ อันนี้มีอุตสาหกรรมเยอะนะ รจนาอินดัสทรีพาร์คครับ ประจวบ ปราจีนบุรีครับ กบินอีกสามสิบสามกิโลครับ จากนี้ครับประมาณ จากตัวแยกเขตกบินก็มาถึงพนมสารคาม มาถึงกบินประมาณสามสิบห้ากิโล เบรกเรื่อยๆอีกสามสิบกิโลถึงแยกกบินครับ มีอุตสาหกรรมอยู่ข้างทางเรื่อยๆนะ มีมีป่ามันสำปะหลังด้วยนะ อ่าซ้ายมือสำปะหลัง ดินก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะช่วงนี้ แต่กบินดินไม่ค่อยดีบริเวณนี้นะ ครับไปเรื่อยๆครับ แยกพนมสารคามเขต ติดต่อพนมสารคามกับกบิน ทางดีครับไปสี่เลน ทางก็อาจจะมีรอย
นี่คือ
ช้ำดำเขียวบ้างครับ
ครับ
ซ้ายมือบริเวณเข้าอำเภอศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์
ครับ ครับ ศรีมหาโพธิ์ อันนี้ยี่สิบแปดโลครับถึงกบินครับ วันนี้อาจจะฉุกเฉินที่ห้าสิบกิโลเมตรนะ ครับ ไปเรื่อยๆครับ โรงงาน แลคตาซอย ฟาร์มสี่พันฟาร์มครับ
นี่ประมาณตรงนี้แก
ไก่
มาเมื่อ
ไทยวัสดุฮาร์ดแวร์ เส้นนี้เป็นเส้น เส้นใหญ่นะ โรงแรมทวาราวดี อุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ครับ
ก่อนเกษียณไปภูเก็ต
จากนี้ก็ไปโคราชอีกหนึ่งร้อยหกสิบสี่โลครับ อันนี้ก็อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ อีกยี่สิบโลถึงกบินครับ มีสยามคา สยามคา
เย็น
บ้านเกษมราชปราจีนบุรีครับ ฝนเริ่มปล่อยครับ นิดหน่อย มีฝนไปปล่อยครับตอนนี้พื้นแฉะ บนถนน ก็หยุดตกๆครับ กว่า ครับตอนนี้ฝนตกครับโอ้ข้างหน้าตกหนักเลยครับ อีกประมาณสิบ สิบโลครับถึงกบินครับฝนตกหนักมากครับครับ ครับประมาณนี้ครับโชคดีไม่ต้องใช้ครับโอ้วิ่งมาสามสิบ สามสิบโล ยี่สิบห้าโลฝนตกครับ อีกสิบโลตอนนี้ตกหนักครับโอเคครับพี่น้องเราจะได้มี มีน้ำ ใช่ครับโอเคครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งทางเราก็ ไปเรื่อยๆครับ โชคดีไม่ตั้งใช้ครับสวัสดีครับ